สวัสดีครับ ช่างแจ็ค เจเอ แอร์คาร์เซอร์วิส ซ่อมแอร์รถยนต์หนามแดงสมุทรปราการ วันนี้พามาชม Honda Civic FC นะครับ 2016 เข้ามาด้วยอาการแอร์เย็นน้อย แล้วก็ลูกค้าไปเติมน้ำยามาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยครับ ตอนนี้ไม่เย็นแล้ว ตัวเช็คภายนอกเรียบร้อยไม่มีคราบรั่วนะครับ ไปดูภายในครับ รุ่นนี้ตู้รั่วบ่อยมากนะครับ ที่ร้านเจอ ภายในก็จะรื้อประมาณนี้นะครับ Civic FC CRV Gen 5 จะรื้อพอๆกันครับ ตู้แอร์อยู่ด้านนี้เจอแล้วครับ นี่สภาพตู้แอร์ครับ มีคราบรั่วเต็มเลย นี่มุมนี้ครับ แล้วก็มีด้านหลัง ด้านหลังก็รั่วครับ มุมนี้เลยมีคราบน้ำมันเฉมๆอยู่ โอเค ชุดเปลือกตู้เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้นะครับ ฝุ่นเครอะเลย แล้วก็ด้านนี้ครับนี่เห็นอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ Civic FC 2016 โอเค เดี๋ยวเราไปดูตู้แอร์ครับ Civic FC ครับ ลูกค้าเลือกใช้เป็นตู้แท้ของ valeo นะครับปี 2016 ทางร้านรับประกันให้ 1 ปีเลยครับผม แล้วก็ใส่กรองฟิลเตอร์แอร์คาร์บอนนะครับ ชดเชยน้ำมันคอม พวกชุดเปลือกตู้เราล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดูกันนิดนึง นี่เลย ตากแดดไว้แล้วครับ ล้างให้ทุกชิ้นเลย โอเค เราประกอบกันครับ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับ Civic FC ตัว 2018 18 ครับ เติมน้ำยาแอร์ประมาณ 500 กรัมนะครับผม แล้วก็แรงดันตอนนี้นะครับ ด้าน low ก็อยู่ประมาณ 30 ด้าน high อยู่ประมาณ 180 ไปดูความเย็นครับ ด้านในประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง ถึง 4 ชั่วโมง ความเย็นตอนนี้ครับ ตู้ Valeo ครับ เย็นจัดมากเลย 4.3 องศาแล้ว อันนี้ปรับพัดลมเบอร์ 3 เบอร์ 4 แล้วก็ความเย็นสูงสุด เป็นอันเสร็จส่งงานได้นะครับ ช่างแจ็ค เจเอ แอร์คาร์เซอร์วิส สนใจสอบถามรายละเอียดได้นะครับ 0871098499 วันนี้สวัสดีครับ